มีเคสตัวเองมาแชร์ครับ เริ่มแรกครับ ก็ปกติเนี่ยเดียนั่งทำงานเนาะก็เป็นโปรแกรมเมอร์ก็คือนั่งทำงานทั้งวันก็ไม่ค่อยได้ลุกไปไหนนะครับด้วยน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรว่ามันจะเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอแต่ก็มันก็มีเหตุที่อุบัติเหตุนะครับก็ลื่นในห้องครัวก็โชคดีครับที่ตอนลื่นอ่ะไม่ได้เอาหัวลงช่วงที่ลงใหม่ๆอ่ะมันก็ยังชาๆมันก็ไม่ได้ปวดอะไรก็คิดไปว่ามันคงไม่มีอะไรพอตอนใกล้เช้าอะครับประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยก็มีอาการร้อนที่หลัง
อืม
มันเหมือนมีคนเอาเราไปบิดอะบิดตรงกลางลำตัวบิดจนแบบมือจิกหมอนแล้วก็แบบเหงื่อท่วมอะปวดจนแบบร้องไม่ออกเลยอะนอนปวดทรมานไปประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ดีขึ้นก็เลยแบบรีบโทรหาน้องแอมบอกไปพาพี่ไปโรงพยาบาลหน่อยมันไม่ไหวก็ไปโรงพยาบาลครั้งแรกก็ฉีดยาให้เข็มหนึ่งหมอบอกว่าถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยก็ให้กลับไปโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งทำไมไม่ให้เรานอนโรงพยาบาลรอดูอาการด้วยสิทธิประกันสังคมนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็ให้ยาเสร็จก็กลับ
ค่ะ
แล้วพอช่วงบ่ายๆเนี่ยอาการไม่ดีขึ้นมันปวดหนักกว่าเดิมเพราะว่าฤทธิ์ยามันหมดละก็กลับไปหาคุณหมออีกทีนึงคุณหมอถามว่าก็สอบถามอาการแล้วก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับจนเราก็บอกว่าคุณหมอครับขอเอ็กซเรย์ได้ไหมครับหมอก็เลยบอกอ๋ออยากเอ็กซเรย์ก็จัดให้นะครับพอไปเอ็กซเรย์ปุ๊บเนี่ยหมอก็เหมือนน่าจะถอดสีเลยหมอบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะครับกระดูกตรงแกนกลางเนี่ยมันยุบเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
อืม อ๋อ อืม
แชร์ให้ดูนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับตรง
อ่าเห็นค่ะ
กลาง ตรงกลางเนี่ยก็คือ
อืม
ตรงแกนกลางลำตัวเลยครับมันยุบลงไป
ค่ะ
ปกติเนาะมันกระดูกคนเรานี่ของเดียมันบีบลงไป หมอนรองกระดูกอาจจะปิ้นออกมานิดนึงทำให้มันไปกดโดนเส้นประสาทก็เลยแบบปวดแบบขั้นสุดหมอก็บอกว่างั้นเดี๋ยวหมอนัดหมอเฉพาะทางให้ก็รออีกประมาณ2
อืม อืม
อาทิตย์ได้มันปวดจนไม่ไหวเราก็เลยไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเราก็บอกว่าสาเหตุมาจากอุบัติเหตุคราวนี้เขาก็แบบดูแลดีมากใช้สิทธิ์ประกันเนาะประกันอุบัติเหตุเราก็
ถูก ค่ะ
ไปตรวจคราวนี้หมอก็เอ็กซเรย์เหมือนเดิมแต่ว่าหมอว่ามันไม่ชัดนะกระดูก มันอาจจะร้าวหรืออาจจะมีอะไรหมอก็เลยแบบงั้น CT สแกนเลยตรวจแบบละเอียดอีกทีนึง สรุปคือกระดูกก็ไม่ได้ร้าวนะครับแต่ว่ามันมีการยุบตัวก็โชคดีไปหน่อยพี่โจก็แนะนำเรื่องการดูแลกระดูกหลังการดูแลการทานสารอาหารเนี่ยครับช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยเดียจัดหนักเลย <laughs> ตอนเช้าตื่นนอนนะครับเดียกิน
ค่ะ
เฟกกับอูมิ แล้วก็หลังมื้อเช้าเดียกินมิน
อืม อย่างละกี่ซองค่ะ
อย่างละซองเลยอันนี้คือ
อย่างละซอง
เช้านะครับอย่างละซองเช้า
ค่ะ อ่า
แล้วก็หลังอาหารเช้ากินมินนะครับแล้วก็ก่อนมื้อเที่ยง
ค่ะ
กินฮาร์ดกับเฟล็ก
อืม
แล้วก็ก่อนมื้อเย็นก็เป็น Flex อีกนะครับแล้วก็ก่อนนอนก็เป็น
อ๋อ
Flex ซึ่ง
เท่ากับว่าเด็กสี่ซองต่อวัน
เฟกสี่
อืม
อูมิหนึ่งฮาร์ดหนึ่งมินหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่ามันช่วยได้เยอะไหมทานเฟกไปอ่ะอาการปวดมันลดลงทานยาแล้วมันพอหมดฤทธิ์ยาปุ๊บมันก็จะปวดเราก็เลยกินเฟกแบบประมาณเกือบ2
ค่ะ อืม
อาทิตย์นะครับตอนนี้อาการปวดเนี่ยถามว่ามีอยู่ไหมก็มีอยู่นิดหน่อยก็คือแบบถ้านั่งนั่งนานๆน่ะก็จะเป็นก็ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นมากครับก็ไม่ได้ปวดทรมานเหมือนเมื่อก่อนก็ตอนนี้นั่งทำงานได้บ้างเดินไปไหนได้แล้วแต่ว่ายังนั่งนานๆกับยืนนานๆไม่ไหวตอนนี้ก็ใส่เกราะเหมือนไอรอนแมนเลยครับเนี่ย
<laughs>
<laughs> ใส่เกราะช่วยพยุงหลังไว้
อ่าก็ต้องมียุงไว้อืม
ใช่ครับก็เฟกถามว่ามันช่วยได้เยอะเลยปกติหมอบอกว่าถ้าเกิดอาการแบบเนี้ยกว่าจะหายอ่ะก็ประมาณ3 เดือน6 เดือนถ้าไม่ดีขึ้นอ่ะอาจจะเป็นปีหรือ2 ปีเออไปหาหมอครั้งล่าสุดก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยหมอก็บอกว่าเฮ้ยทำไมดีขึ้นแบบเร็วมากปกติหมอก็ไม่เคยเจอว่า เคสมันกระดูกยุบแบบเนี้ยแล้วแบบไม่ปวดอะไรเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมคุณหมอก็ตกใจทำไมดีขึ้นไว
ครับก็บอกว่าหมดค่าอาหารเสริมไปเยอะเหมือนกันแต่ก็ยอมครับ
อ๋อ
<laughs> เพื่อร่างกายเนาะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะถ้าเกิดว่าอย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดว่าอาการยังไม่ดีขึ้น3 เดือน6 เดือนปีหนึ่งเนี่ยคือเราไม่สามารถที่จะนั่งได้นานๆจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับก็นั่งได้
อืม
ตอนแรกวันแรกอะนั่งได้สัก10 นาทีก็ปวดแล้วต้องไปนอน
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อ๋อถ้าเกิดว่า
นอนอย่างเดียวเลยครับ
เกิดเราไม่ได้ทานเฟกไม่ได้ทานอูมิไม่ได้ทานมิไม่ได้ทานฮาร์ดเราไม่สามารถนั่งได้มากกว่า10 นาทีเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับบริษัทเขา
อืม
คงไม่ให้ลายาวแล้วครับเนี่ย
อ๋อ โอ้โหวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆโอเคตอนนี้คือคุณเดียก็ยังทานเฟกอูมิมินแล้วก็ฮาร์ดต่อเนื่องอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็กะว่าจะทานให้ครบ2 เดือนนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้คุณหมอตรวจดูอีกทีหนึ่ง
อ๋อ โอเคนะคะก็ต้องขอขอบคุณเคสของน้องเดียมากๆเลยนะคะขอให้น้องเดียหายเป็นปกติไวๆนะคะ
โอเค ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.